ทักทายครับทยินดีตอนหักศีรษะเช้บัดนีใหม่คเนาะทักทายครัตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่บ่ายโมงเนาะเขาก็จะพากันอาสอบเซ็งถ่ายผภาเนะาะนิตาอาจารย์เนี่ยาก็เลยน่ชาบริหารเนาะบริหารจัด <7 S 2> การนี่แหละคอยเนองอีกประมาณสองสามนาทีนี่แหละเขาจะเซ็งถ่ายติดตามบรรยากาศการเซ็งของเขาต่อไปเนาะ แต่ว่าเวลาเขาเขาห้องสอบเขาจะบัวได้ถ่ายคลิปเนาะแต่ว่าเขาเวลาเขาสอบแล้วเนี่เขาจะถ่ายคลิปให้ถ่ายพุซุมบันบรรยากาศการเซ็งแล้วจะเป็นอะไรเนาะหนูเขาจะมีความฮืซึกอจะนัไรแหละไปติดตามของถ่ายผู้ชมหลังจากเขาเซ็งแล้วเนาะว่าถ่ายบรรยากาศการเขาห้องสอบให้เบ่งบรรยากาศแต่ว่าเขาบัได้ถ่ายเนาะเขาลืม เออล okay, ืมก uh, right, ็วันนี 2> <2 ้ก็ลืมอะไรเราจะเลยแบบตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงหอนแล้วถึงสี่โมงคึงเนาะหามงก์หามงก์แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเขากับมาสุมผู้ชายเตยบ้านนี่เนาะสายวิทยาศาสตร์สังคมก็คือสายเขาเองสายเขาเฮียนสายวิทยาศาสตร์สังคมกับธรรมศาสตร์เนาะผู้เสื่อสีสมนี่จะแม่นกรรมการเนาะ เนาะกูกูเอาไหนอะนันตัวอะไรแับนี้เจ้ากูอ่นในอินเตอร์เน็ตกูอ่นในปุ่มกูอะเดิมพันเป็นทีมแหลกเลยเออลงเดินเป็นทีมแหลกเลยเนาะนี่เพื่อวันคานแน่นอนมืยเนี่ยนี่เนาะวันคานวันที่สิบสามกว่าละก็ตายบอกมาเนาะแล้วกัยังมีทีมยิงเขาก็คือทีมอ่าสายต่างประเทศเนาะนี่ สายต่างประเทศกับอ่าปฐมอนุบาลทังผู้เนาะปฐมอนุบาลพูกยังบัตรละเลื yeah. ่อมลงโบเฮ้ยปฐมอนุบาลได้ค่ะทังผู้นะเออนี่เนาะชักไัยเป็นไัยเลยเฮ้ยสีเสือสมบูรณ์เปลี่ยนสีเสือปนกันนี่เนาะสีแดงไม่เข้าห้าเนาะเอ็นบอกเย็ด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 สีแรงสีแรงเป็นสายสัเพิ่มนะสีแรงอ้าว เฮ้ยมึงสิบังจอกูแม่อีนี่ไายจอดเป็นจอดป่าเอาไปใส่มานึ่งดอกนี่นกผ่าเห็นเขาใช่หน่อยเขาก็มาแหละให้เบิ่งบรรยากาศซะเนาะเกาะโบเป็นเนาะสีผ่ากับเพาบโบเป็นอันนี้หัวหนาเฮาสิเตเปิดมาจากหนาโกนเนาะทู ทางหน้นานะแมน่นโกนสายวิทยาศาสตร์สังคมแต่ว่าทางนี้เมนเฮ้ยอ้วหาวีดีบอร์ดได้เอากองเสียเฮาบนาเลยอากโกเกินไปสามสี่คนอู้สามัคคีกันเกินกองเสียสามสี่คนแพนะ่ก็ไม่เห็นแต่ว่าจสบายดีเบอร์เป็นสบายดีได้ไ่ม สบายดีไป เ,เซฟในหนึ่งผ่านจานมอนตอนนี้ก็เป็นการเตะคอนเนอร์เนาะใช้วิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์เตะตอนนี้บ้านกำลังเป็น <c oughs> ฟ้าวหรือบบฟ้าวเนาะชี้แดงนี่จะเป็นสายวิทยาศาสตร์สังคมก็คือสายเฮาเองเนาะมีรวมกันก็คือมีรุ่นนองนับตั้งแต่ปีหนึ่งฮอดปีสามเนาะโอ้ยแม่โอ้ยสาวยูทูปเปิดเอ้ยสาวตอนนี้ก็จะเป็นการเปิดจากเตะนะเตะยังวะเตะพี่คิกซะเอา

ใค้เอาตัวอนไรที่หนึ่งน่ง้านหลังมันันมีเป็นยาวอันนนแบบใช่าวก้วไม้ขอไทยมันไล่ผืนาเ่มือเอาตัวอะไรล่ะพี่ยัไม่ถสอสรุปมันสรุปปเออวมันน่อยดีเหปแบกเจ้าหนาทียาวเลยมาหนาทียวเลยแบพันกูด้นัาาเมื่อไปตอนสามผื่ามาเลยตัวนี้ตัวนี้เนี่ดออันผู้ที่หนึ่งเตกิที่ส มันบ่ได้เข่าโกนเลยบ่ได้เข่าพยาพญาวหไม่งนตั้พ่ไนอย่างอัวที่สอนียอนนะพีมันมีน้อยแต่ว่าให้เราควบไม้ของอันนั้นเั่นาใบไส้ลักจักเช่นช่นาบไส้เดี๋ยวเขาามาชุดเดี๋ยว่ะาเงินฮาของเั่นาใไส้หนีแนนอันนั้นสซิร์ฟเชิร์ฟสงภาพลงที่หนึ่งไหยุทธสีโรัง ก็บอกว่านว่าย่าลไนี่เอล่งแบกไสเออนครป่าลเาอกว่าเอฟลงสีอไมจังยิ่งจักลูกล้วเสี่ยวซูลซูนบอกโอ้แข้งเติบนอกซ้ายธรรมศาต์มันเป็ลขเคยไปกแขงอย่ะเลยแจงว่าของมึงนาเห็นมา่อยื่ทางมดแอบ่ขมันีกูมีเงินดอเตยจอกูกูก็มาถิชาถก ก็ย่อนะก็วเพื่เกี้ยมขอขะแงนี่มันมีสันันาวชิตันเบาเลยว่าฉันยาวชิตันนี่เขาเส้นเพื่อหายยุดเออเพื่อหายยุทธรมกบหายยุดเพื่อหายุดธชงคบเยุทธชงคหายยุดใส่ควาพูแห้งเรกวหายยุดใส่เอาหุ่นยังใส่เอาหจะ้าพิมเขาไปหามันก็มีดอกว่าชิันเพราะมันหนุ่

เบอร์ <c ười> ้ดยิงเขาจักจ <Be> ือจ <be> ือเบอร์ธรรมศาสตร์ย <c ười> <Be> ิงเขาหนึ่งศูนย์น้ำสายวิทยาศาสตร์สังคมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เนาอีสักปีเดียวกับเขา สบัดแตงนะปัดจิไปฝอแทนยูโกฟยูโกยู่บ่มีทั้งองเต็มเลยได้เจียวซายธรรมศาสตร์ยิงไปเลยได้หนึ่งศูนย์ซิกแพคผู้เบาก็ขนาดเธเฮ้ยสบัซิกแพคขนาดแท่นะเ้ดนเฮ้ยหนึ่งศูนย์ ซ้ายเห่าแบบโอ้บินมาทางเดินที่สองก็จะเป็นอ่าเมยิ่งเนาะสายปฐมมนุบาลกับอ่าต่างประเทศดูเดือดทานผู้ยิ่งเ,เพิเเตะกับโบแพรผู้ชายเลยได้ทำเป็พี <c oughs> ่น้อง <c oughs> ยังเสียวบ่ <c oughs> <c oughs> เขาแรเากไม่วด้อเ่าเขา่างอ้ข้อยดต่ว่าอ้ยพเจว่าเ่อยอ้เ้อาโอ้ยไทยู้จะมากอดกงดัโอ้ยตใช่มาลามเจบขาดโอ้ยตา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 านะ เอ้าเอ้าเกลือส้มม้วเขา ือนี่มาเสียภัยเป็นพิเศษบ่อมีคนในใจบ่เป็นตัวชี้สามเลยบตัวพิโอ้นี่เราคนในใจเพิ่อก็คือเบอร์สิบสามลาสั้นยังเลยอ่านบ่อ่านบ่ได้ล่าสั้นขับเอามานี่ไล่มาเสียภัยเป็นพิเศษบอมือนี้แปลว่าน้องเขามีน้ำใจนักกีฬาเขาก็เไปหาสนามเสียม่ทุกเพิ่ยสนามานั่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปขุดขุดขุดขุนขุนขุดเอา อาโพไซเสียไพเป็นพิเศษบ่ป้าไอ้กล่องบอมพื่อครอบน้าคนนอผูผูดเพฝ่นเสียทั้งผูิ่น่ะเสียผู้บาวน่อยเิ่นวะเขาอ่อนอ่อนิืนมักอ่อนอ่อน่นปะแข็งแขิงนบ่มักมุอเรือมาเสียไเป็นพิเศษบ่มือนี่คนของใจนะมีบเยอะคนหนักเดียวใจเดียวโอ้ถิ่มาไล่บ่ถา้าผื่นดอกเนาะ

เบอร์ชีผู้บ่าวเข้าฮ้ยผู้ว่าเข้าสะเหินกลผู้บ่าวมันยังแบบอ่้อมันยังมอะไรีดูดีดูดีดูดี คิดว่าซิมีลุ ohn, also, ah, au, or or oh, bueno. e ่นแจ็กบาทเอาบันที ities, ้มาลุ or, ่นนำกันเนาะสายวิทยาศาสตร์สังคมเหาได้ลูกอยังก็เฮ้ยลูกยังก็จุดโทษบอบอพี่คิกเสี่ยวเขาเรียกว่าพี่คิกตีบอกให้เนเอาเาลุ่นนำกันเนาะ เฮ้านี่กู้นี่กู้นี่เข้าเขาเนี้ยบางอะไรไม่เปยืนอยู่บนนั้นตัวด้วนาทีสุดท้ายแล้วเลยนี่ตั้งเรื่งต่อเออช่วงให้กันบนไหนปะได้เขาตอบให็คกี้เขาแล้วเออแล้วแต่นิกของเฮาเจ้าอยากยิงเจ้าอยากส่งเจ้าอยากส่งอยู่นะข้าปู่หรือเป็นส่งปู่เจ้าส่งโซู่ะไรโบ่เขาเนาะ